ซื้อต่อบ่
บ่ดอกครับผมบ่มักจั่งซี้
เออ
มึงเอาหยังใส่สองหอยติไปสู่เขา
มักแบบโบราณจักหน่อย หรือหรือมักแบบใหม่ๆล่าสุด
มักล่าสุดแล้วครับ
อืมล่าสุดใหม่เด้
มักลากสุดก็สองหอยแล้วผู้ใดเกิดมามึงไปตัดเอาเลย
อืมล่าสุด เสียไปเสร็จให้เพิ่นเอาวางตัวนั้นไปก่อน
รู้สึกจัดการล้างเลย
เราบ่ได้ถอดรากจักเที่ยแมกกาซีนย้านประกอบยากอะนะเลยบ่ถอด มีอะไรตัวใดเป็นตาลักเปลี่ยนได้บ่
บ่จ้า
บ่บ่บ่มีครับ เปลี่ยนไป
หัวหน้าก็เว้าคือ
โอ้ย
มันเป็นอาชีพเจ้าของไม่ทำไรอาชีพเจ้าของบ่ได้เด้อค่ะ
มัน มันมีอยู่ คนรักเอานี่ก็แต่ว่ามัน ผมบ่เฮ็ดดอกบ่นี้เราคุณเจ้าของดอก
อาชีพของตัวเอง ปิดหนทาง
แต่ว่ามี มีแต่พุ่นล่ะ
เขาบ่ฮู้นำดอก
ปิดหนทางทำมาหากินเนี่ยค่ะ
พวก พวกชัยภูมิ
อันนั้นเลยเหรอ
โอ้ย
เนาะ
มันมีเครื่องปัดปัดอีหยัง
ปัดลมดำค่ะ
นี่ล่ะปัดเงาตัวนี้ล่ะครับ
เฮ้ย
เคียงปัดเงานี่ไง
เอาแม่หัวหน้าเอาให้เงาๆเลย
แต่ว่า
สนิมสนิมสิขึ้นบ่ล่ะ
แต่ว่าวันนี้มันมีคิวลมดำเยอะมันจะไม่ทัน
สนิม
โอกาสหน้า
ก็ขึ้นยากอยู่ครับ เพราะว่าผมสิลงอันตัวนี้ไว้ นี่เครียดเครียดน้ำยาตัวนี้ไว้
ลมดำมา
โอ้ไอ้ไขปลาวาฬน่ะ
ปัด แม่นครับ
อ่าเที่ยวหน้าเที่ยวนี้
เอาปั้นกับตัวนี้โอ้ยเงาวับแล้วนี่
สิบ่ทันแล้วเที่ยวนี้มัน
นี่ตัวนี้มันก็สิปัดคือกันนี่ครับ
จะรอคิวอยู่สองกระบอกบ่ทันแล้ว
ตัวนี้สิล้มดำตัวนี้สิปัด
คือสิบ่ทัน
มันสิบ่ทันครับ
เป็นหยังคือสิบ่ทันเบิดมื้อบ่ทันน่ะ
เนาะ
อ๋อ มันต้องเข้าไปโรงพักไอ้
มันต้องเข้าไปเอ่อ
ล้างปืนให้ผู้กำกับอีกไหมคะ
นี่ตัวนี้เคลียร์ได้ระดับหนึ่งแล้วนี่
รับปากเพิ่นแล้ว
คันลมดำนี่เขาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้มันเงาหรือเฮ็ดเฮ็ดให้มันดำ
เดี๋ยวมันดำ
จำ
แม่นครับ
จากจากปัดเงาหลายกว่าว่ะ
แม่นเนาะ
ปัดให้แน่เป็นหยัง
หัวหน้าปัดจั่งซี้นี่
กระบอกน้อยๆหนึงซ้ำกีตาหมานี่
หัวหน้าก็สิเป็นนี่แหล้วมื้อแลงจั่งเอา
เที่ยวหน้า
เจ้านามันยามใดล่ะ
เดี๋ยวสิมาอีกอยู่
นี่ล่ะ
เดี๋ยวนี้
เอาเอาเบอร์เอาเบอร์เอาเบอร์
ขอเบอร์เราไว้ว่าหัวหน้า
นี่ล่ะคือมัน
โทรไว้
นี่ล่ะคือมันสิโดนนี่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบอร์ไว้นะ
เที่ยวหน้านี่แม่นมัน
เออ เดี๋ยวสิโทรแจ้งบอกก่อน
อาทิตย์หน้าสิได้มาอาทิตย์หน้าสิติดงานแต่งให้หลุยมา
เดี๋ยวต้องโทรนัดก่อน
บ้านอยู่ไส
อาสมาค่ะ
บ้านอยู่อาจสามารถครับ
ร้อยเอ็ดอะ
ศูนย์อะไรคะ
ร้อยเอ็ด
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
นี่
เก้าศูนย์สาม
อันนี้สี่สิบ
เก้าศูนย์สาม
หกสองเก้าห้า
หกสองเก้าห้
คันปัดจั่งซี้ได้เหลี่ยมเงาเลยบ่ครับ
เหลี่ยมเงาเลยครับอัน
า
ตลาดตัก
ยุ่มยุบยิ้มยิ้มนี่ก็
ค่ะ
หาย
เออ
อันนี้สิหายวะนี่ อันยุ่มยุบยิ้มยิ้มนี่
เดี๋ยวสิโทรล่วงหน้าบอกด้วยค่ะ
เนี่ยบ่
เดี๋ยว ลองลองยิงเข้าแล้วมันถูกหรือเปล่า
เอาไว้ที่ไสไว้ในไลน์บ่
จ้ะขายยังค่ะ
โอ้มาแล้ว
จ้ะเดี๋ยวสิเมมก่อนบัดนี้ปลาร้ายังก่อนค่ะ
โอ้ปืนดำ
ตลาดตัก
รับจ้ะ
โอ้ยอยากปัดเงาเถอะวะ
จ้าปานนี่สวยแต่ว่ามื้อนี้คิวยาวเนาะ
โอ้ยลัดคิวให้แหน่ไปหยัง สองกระบอกหนึ่ง
ว่าจะต้องเข้าไปโรงพักอีกไหมค่ะ
ตัวภูมิกลับไปตัวว่าไป
เพราะว่านัดเพิ่นแต่มื้อวานเพราะว่า
เขาก็นัดมื้ออื่นต่ออีก
อ๊ะมื้ออื่นวันเสาร์เพิ่นบ่อยู่เพิ่นกลับบ้านคือกันค่ะ
เออ ผมผมผม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิโทรล่วงหน้าเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดอีกหลายอยู่มันบ่ทัน
โอ้ยอยากปัดเงาเถอะวะ
พี่พงษ์หันเลาก็สิลมดำคือกันหันปัดมันก็สวยเลยแหละ
บ่อยากล้มดำหรอกอยากปัดเงา
แม่นของพี่น่ะปัดเงาสวย
บัดเอาก็บ่หลายเด้อมื้อนี้มันแดงๆจึ่งๆนี่โอ๊ย
แม่นบ่
ก็วันนี้
แป๊ดๆไปเลยสบายเลย
ของเขามาก่อนน่ะ เรายังไม่ได้ทำให้เขาเราต้องทำ
เอ้า เขาก็ตัวว่านี่มาก่อนตัวเนาะ
ทำตามคิว
อุ๊ยบอกว่าผู้นี้จองไว้ก่อนแล้ว
เพราะว่า
เพิ่นโทรจองเลยแต่โดนแล้วแล้ววางก็วางซี้ตัวเนาะ
ผู้นั้นเห็นแต่มื้อวานนี่เราบ่ได้เฮ็ดให้เราอยู่
มัน มันเหลืออยู่สองกระบอกบัดทีนี้คันเฮ็ดมันก็สิรีบเอาไว้มาเฮ็ดให้
เดี๋ยวสิมาอีกดอกค่ะ
ที่หัว
อยู่อาจสามารถหนึ่งใกล้ๆหนึ่ง
ตัวเดียวนี่ฮ้วย
เขาก็อยู่อยู่บ่ไกลแต่ว่าบ่ได้มาดูนี่ติปัญหา
เอาเหรอบ่ได้มาทุกมื้อบ่ค่ะทำงาน
หมายถึงพวกเจ้าน่ะบ่ได้มาดู
โอ้บ่ได้มาดูแต่ว่าพี่อยู่นี่แหม
บ้านผมอยู่นี่ล่ะ
ก็สินัดมาอีกดอก
เดี๋ยวสินัดมาดอกครับได้เบอร์โทรดอกบ่ยากเฮ็ดให้ของพี่แข็งๆตัวเดียวนี่โอ๊ยเฮ็ดให้งามๆเลยนะ
สิ เดี๋ยว
อันนี้มันสิรีบนะครับ
มันบ่แม่นตัวเดียวดอกมาอีกก็เยอะ
มันติดอยู่สองกระบอก
ต้องเคลียร์ตามดให้เนียนหมดเลยนะ ไม่ให้หลุมหายแล้วก็
แม่นอันยุ่มๆๆๆนี่แม่นเบิดอะมันสิลงเงาได้
ถึงจะลงตัวเงา เพราะปูขึ้นลายหมดละตามดเต็มหนึ่ง
แม่น
นี่ล่ะเราถึงอยากเฮ็ด
ก็มันตาม
แม่น
กินหยังกินหมดอะ
เราก็จะเฮ็ดเบิดครับ
จ้า มันต้องใจเย็นใช้เวลาต้อง
ปกติปืนตัวนี้มันคล้ายๆสแตนเลสเดะคันปัดเงานี่
ต้องคัดให้
คือสแตนเลสเลยล่ะ
ตามดมันเนียนบ่เดี๋ยวก่อนสิขึ้นเงาได้
Walther ตัวนี้
ตามดมันหลาย
ปัดเงาเนี่ยบ่หลายปานใด
ปัดเงาทั้งกระบอกเนี่ยก็พันหนึ่ง
อืมเอาให้900เลยไป เอามื้อนี้ล่ะให้900เลย
มันจะไม่ทัน เดี๋ยวคนกันน่ะ มันมันต้องแซงคิวเพิ่นก่อนเด้พ่ออันตัวนั้นเฮ็ดให้เราแต่เมื่อวานมันค้างอยู่มันบ่ทันแล้วเมื่อวานฝน
มื้อวานก็มาติ
จ้าเมื่อวานฝนไล่บัดนี้มื้อนี้ของเพิ่นเป็นมื้อที่สองล่ะเพิ่นต้องรีบ
ตอนบ่ายจะไปหาผู้กำกับติ
จ้าภูมิกับก็ได้ไปแต่เมื่อ
แม่นครับ ผม
จักกระบอก
วาน
ผู้กำกับสองกระบอกครับ
มีผู้กำกับจักกระบอก
บ่หลายดอก
สองกระบอกก็สิใช้เวลาบ่โดนหรอกวะ
แต่ว่า
เพิ่นล้างเพิ่นล้างซื่อๆครับ
แต่ว่ามันสิผิดนัดเพิ่น
อืม
ผู้กำกับเพิ่นล้างซื่อๆ
เพราะว่านัดแต่มื้อวานแล้วก็บ่ได้ไป
นี่คันเฮ็ดแล้วเร็ว
เป็นเรื่อง
อันนี้มันต้องเฮ็ดใช้เวลา
คันเฮ็ดแล้วเร็วก็สิได้โทรนัด
เดี๋ยวเดี๋ยวสิโทรเอิ้นดอกค่ะ
นี่คันแล้วเร็วก็สิโทรเอิ้นก็ได้
เขาก็จับโยนลงอั่นน้ำมันล้างแล้วก็แล้วแต่ผู้กำกับเราบ่เห็นนำดอก
ต้อง ผู้กำกับอยู่โรงพักพู้นเด้
นั่นล่ะจับโยนจุ่มๆแล้วเสร็จแล้วครับตั่วเนาะเออ
เพิ่นต้องนั่งเฝ้า
เที่ยวหน้าจั่งสิได้มาอีกว่าจั่งซี้
สิเฮ็ดตัวลูกหมูนี่ให้เราก่อนนี่แต่มื้อวานแล้ว
โอ้ยช่างสนิมเด้ว่ะอยากขัด
เยอะจริงๆนั่นแหละเบิ่งเห็นอยู่สนิมเราเยอะอีหลี
สนิมหนาอยู่เด้
มันเป็นตามดปลาไปไปทั่วกับถูก
แม่น
ปืนปืนเฒ่าเนาะปืนเก่า
ปืนเลย อืม
ตัวยิงดีดีเด้อ
แต่ว่าทำใหม่ดีๆ
อืม
มันก็จะสวยมากเลยเด้นี่ เหมือนเลดเลยแหละ
โอ้ยเดี๋ยวมับๆกันแล้วเหี่ยวแล้ว
เอามื้อนี้รถไปหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ต้องเคลียร์พวกที่เขามาก่อน เต็มอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะว่ามันแนว เดี๋ยวไปแซงคิวไปเรื่อยๆเด้อก็สิ
มันสิบ่แล้ว
เดี๋ยวคันงอจะกระบอกอะสองเด้
สองครับ
มีลมดำกระบอกหนึ่ง
ลมดำกัดเงาตัวหนึ่ง
แล้วก็มีลม
ใส่น้ำยาหยังลมดำเย็นหรือลมดำร้อน
ลมร้อน
ก็
ลมร้อนมันต้องเผาก่อนบ่
จะต้องเอาเตาแก๊สลงมาต้ม
แม่นครับ
โอ้เผาให้มันแดงก่อน แล้วก็โยนใส่น้ำมันเครื่องเด้
อันนี้ บ่ครับมันมีสารอันลมดำอยู่ครับ
บ่ได้ใส่สูตรน้ำมันเครื่องแม่นบ่
บอ
บ่ครับ
สารมาจากวังบุรพาเลยสมัยใหม่
สารลมดำขาวๆเป็นฝุ่นๆเอาไปต้มเตาแก๊ส
สมัยแต่กี้ลมดำนี่ต้องไปเผาแดงๆเสร็จแล้วก็
เทคนิค แม่น จุ่มน้ำมันเครื่องเนาะ
โยนลงน้ำมันเครื่องน้ำดำ
ควันกุ่ม
แต่ว่าสนิมมันขึ้นคือเก่าเดะล่ะ
เออ
อันนี้เป็นน้ำยามาจากวังบุรพา
อันนี้อันนี้บ่ ต้องเคลียร์ปืนให้ดีๆซะก่อนจั่งสิเฮ็ดได้
เดี๋ยวจะลงมือเฮ็ดลูกโม่ให้แล้ว
เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่หลวม
เดี๋ยวผม
เป็นนำตัวใดเป็นนำเกลียวติหรือเป็นนำหยัง
มันมันคายออกครับตัวนี้ผมจับดู
บ่มันคายเร็วๆเดะ
ดี
เกลียวมันบ่ดีติ
เดี๋ยวมัน
ดีอยู่ครับ แน่นแล้วนี่บ่มีคายบาด
ผมก็ว่าผมปะไอ้ขันแน่นอยู่นะแต่ว่ามันคือ มันคือคายไวซะดอกล้างปืนไว้ล้างครบทุกยี่ห้อไป ทุกรุ่นไปบ่หมายถึงสร้าง
บ่ครับ ครบยี่ห้ออยู่ครับ
ครบทุกรุ่นไป
ยี่ห้อ ครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิโทรแจ้งดอกค่ะ เดี๋ยวต้องเฮ็ดให้เพิ่นก่อนนี่แต่มื้อวานนี่
ล้างจั่งใดครับเนี่ย
ฝนไหลมันล้มเฮ็ดก็บ่แล้ว
ก็ล้างจั่งซี้ล่ะจุ่มน้ำ
บ่แม่นครับเพิ่นเอาราคาจั่งใด
กระบอกละ 80บาทครับละ
กูอยากปัดเงาว่ะตอนนี้
แม่น
ยังว่าคันเราเฮ็ดตอนนี้จาก1,100เราจะกูจะให้เราเลย900
จะเป็นหยัง
คือจะเหลี่ยมมาบๆดีแท้วะ
เหลี่ยมสวยอยู่แล้วแหละ
นี่ขนาดขัดเงาธรรมดาเดะนี่
แต่วันท่านมีเวลา
โอ้ครับธรรมดา
เอาไอ้ครีมขัดธรรมดา
ยังไล่อันนี้ออกบ่เบิดนี่ เห็นบ่หลุมหลุมบักหลายหนึ่ง
โอ้ยเอาแฮงคนเนาะมันสิขัดออกติเนาะ
หลุมบักหลายหนึ่ง
จ้าเดี๋ยว เดี๋ยวจะจะโทรนัดใหม่หรอก ตามดเต็มอยู่ต้องใช้เวลากว่าจะเนียนกว่าตามดจะหายกว่าจะได้ขึ้นเงา กว่าจะได้ลงตัวปัดเงา เพิ่นบ่ทันล้างหลายอยู่เพิ่นบ่ทันเดี๋ยวสิล้างอีกอยู่
แล้วให้มาตอนไหนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิโทรแจ้งเพิ่นดอกค่ะ ประมาณจักสองอาทิตย์
ตอนบ่ายซะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ภาษาปัดเงาซื่อ
เราต้องเคลียร์ตัว
ผมจะเอาของผมมาล้างมา
ค่ะเดี๋ยวต้องเคลียร์สองตลอด
เพราะทั้งปวดออกเบิดไหมครับเพราะนั้น
กันสิล้างเอามาเข้าคิวไว้
โอ้ยเตี้ยบ่เบิดเตี้ย
เต็มไปคิวมื้อนี้
อัน
คิวเช้าเต็มไป
จ้าเต็มแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิโทรบอกดอก
เต็มแล้ว บ่ล้างบ่ล้าง
ครับ
เพิ่นบ่ทันล้างก็หลายอยู่ตำรวจน่ะมันคิวยาว
บางคนเขาก็ล้างเอง
บ่มันคิวยาวมื้อนี้มันเฮ็ดบ่ทันแหม
เนี่ย
ผมก็ล้างเองอยู่แต่ว่าปลดออกเขาได้หมดไหมครับเพราะน่ะบ่กล้าปลดหรอก
เพิ่นอยากเห็นปืนเพิ่นงามเหลี่ยมแหน่
ปกติก็ล้างเองนั่นล่ะ แต่ว่าบ่นี่ซื่อแต่ว่าบ่ได้ถอดแม็ก
เซ็ตไหม
เพราะว่าย้านย้านใส่คืนบ่ได้นะตอนถอดแม็ก
คือแข็งครับ
ระบบปืน
ต้องเสียบไปจั่งซี้
เออ
แล้วติ
แล้วล่ะครับ
จ้า
อันนี้ต้องล้างน้ำบ่นี่
บ่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ดอกงามๆเพิ่นปืนเพิ่นลายอากลาก
โอ้ อยากให้งามแท้ว่ะ เสียดายเด้.